ไดเองได้แล้ว ซนอีกแล้วนะ พูดกับใครอ่ะ พูดกับใคร มันแค้นเกี้ยวมดเลียวมันนอนมากเกินนะ ไม่มีคน พูดกับใคร
เอาเอาเอาไว้ฮะตันเอาตรงนี้ ย่าเนี่ย ยังกันอยู่
เดี๋ยวเฝ้าถั่วนะ ฮะเล่นกับถั่วมั่งนะ
เอา เอา
คนนอนข้างหลังแมวนอนบนที่นอน เยี่ยมมากเลย
เอามาโอ้ยได้เลย มันก็ มันก็เพี้ยนลอยเพี้ยนเลย แต่มันมา ไม่เจอ เราเดินอยู่อะ อืม อืม ช่วย
กระสอบกระติก กระบุญ เอาหลับแล้วกระบุญ กินก๋วยเตี๋ยว ไม่ค่อยซนแล้ว อาบน้ำบนบ้านนี่เลอะอยู่เลย กินตาไม่เอากินตา นอนบนที่นอนนะ เดี๋ยวเอาที่นอนได้เอา
นะ
นอนบนที่นอน เอาไหมที่นอน
มองเลย
ที่นอน เอาที่นอนไหม เอาไหมที่นอน นอนบนที่นอนไหม
หลายเลย เลย เป็นคือนักคนนะ แต่ว่าเหมือนกัน เหมือนเป็น ก็ตามใจ เหมือนเป็นนักคน
ขี้เสร็จก็กินข้าวต่อเลย ผ้าก็ไม่นุ่ง หันตัวยกกัน อย่าแข็งเทื่อตรงตรง กินให้ดีอย่าให้ฮอก โตแล้ว ถอดเสื้อเร็วอาบน้ำเช็ดตัวอาบน้ำเช็ดตัว ดูคนเดียวอ่ะนะ ให้อาบน้ำบนบ้านเลย อาบเองด้วย ปุ๊บปุ๊บ เดี๋ยวค่อยถูพื้นเอาเพราะว่าแบกไปไม่ไหวอ่ะคนเดียวนะคนเดียว ยังอาบเองได้นะ บ้านผุหมดแล้วอาบน้ำบนบ้านทุกวัน อาบน้ำบนบ้านเรียบร้อย ดูนะจะยอมนอนบนที่นอนไหม วันนี้จัดไว้ให้เรียบร้อย
ไปมาวะที่ดา
เดี๋ยวก็นอนกลางพื้น ไปนอนบนที่นอนไป ถ้าไม่นอนบนที่นอนนั่นตี ทุกเคียน ไป นอนบนที่นอนเลย ทอดไปทอดไปนอนบนที่นอน ต้องใช้พลัง
อืมอืม
ยกวานยกวานกระดึบกระดึบไป อึบอึบเอออึบอึบไป ไปไปนอนบนที่นอนเลยกระดึบกระดึบไป ต้องออกแรงบ้างเดี๋ยวพิการติดเตียง มืดแล้ว สวยแล้วนะวันนี้สวยแล้ว สวยไหม สวยไหม ไปยับไปนอนบนที่นอนไปเร็ว วันนี้มีที่นอน เรียบร้อยนั้น เดี๋ยววันหลังเดี๋ยวจัดเตียงง่ายไหมเตียงหรอกก็ยัง เดี๋ยวนอนบนเตียงพลัดหน้าแหกไล่หรอเปล่านอนกลางหลังดีวะ
เรื่องไปไหน
ไม่มีใครแล้ว
ขอว่าว่า
ไม่มี ไปนอนไปไปไป ฉันจะไปอาบน้ำแล้วไป ไปไปไป นอนเร็ว นอน บ๊อบบ๊อบบ๊อบ
ไปอะ ไปอะ
นอนนอนทางนู้น เอาวัวไปทางนู้นทางที่มีม่อนนู้น
นั่น อะไร เอา ไม่
นั่นแหละ
ไม่รู้
นอนตึงชึงชึงอึดชึง เอาม่อนมานุ่นเร็ว
อืมป่าอืมเอา
เอา อย่ากลัว
เอา ขอบคุณครับ
ไม่ต้องขอบคุณครับ เดี๋ยวไปเอาผ้าห่มมาผ้าห่มตากอยู่เลย
มามาไปเอา แต่ว่า
ได้นะ
คุณเท่ง
ครูเท่งตายแล้ว
ไปไหน
ตายตั้งนานแล้ว
ไปไหน
นอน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  ไม่ต้องพูดมาก
ไป
หายได้แล้วแต่ไม่นอน ทำปลื้นไม่นอน ยกขึ้นมาใจแล้วอ่ะ นอนก็ตา นอนนะ
ไม่ เอตายเอว
ไม่มี ทูนแล้ว
นะ
ทูนเนี่ย
เนี่ย
ไม่มีแล้ว
แล้วแต่
มาขาไปแล้ว
แล้วแต่
มาขาไปเสียแล้ว คอยซื้อไหม
ให้เอาบางอย่าง
ไม่มีไม่มีไม่รือ ใส่เอวสู้
โอ้โห
อะไร เป็นอะไร ทำไมไม่นอน
ตายไม่เห็นตัว
และไม่เห็นก็ต้องนอนหลับแล้วตื่นมามันจะได้หายถ้าไม่นอนมันก็ไม่หาย
แล้วว่ามึง เวลาไปคนเลี้ยงเพื่อนกับหมอหมอมา
ไม่ต้องรีบไปอยู่ให้นานๆนี่แดงอ่ะไปสบายแล้ว
ไม่ได้
เป็นอะไรแต่ไม่นอน
จ้า
นอนตา
ไม่มาเกิน
นาแจ้งไปเที่ยวแล้วไปเที่ยวสวรรค์
กัน ไปมาไปเลย
แกไปสวรรค์เสียแล้ว
บ้านแรกคือ
ตัวเองนอนตาตัวเองค่อยไปก่อนสวรรค์น่ะ
อยากเ
นอนแต่ไม่ต้องเรียกแล้วก็ไปกันหมดแล้ว
ตาย ตายเป็นลุงเป็นลูกเป็นแก
เออนอนตานอนตา ไปตาไปตาบานป่าเนียนเสื้อครบโอเละ
เอาไป
เสื้อกินโอเละ
ไปนานแล้วมึง
อืมนี่ไปบ้านได้เลยป่านี่ พอนอนบนที่นอนแล้วไม่หลับไม่นอน
แรงของ
พูดตลอดเวลา
ผมตาพัดเอาแล้วครับ
พัดลมก็เปิดให้แล้ว วุ่นวายมากครับ
ผมตาพัด ผมตาพัดเอาแล้ว
ร้อนมาก พัดลมคนละตัวเลย ไม่ไหว ไม่ไหวไม่ไหว เหลนกับทวด
ครับจะด้วย
ไม่เอาบอกเลย คุยกันรู้เรื่องไหมนะ ป้อนนมเร็วป้อนนมทวดหน่อย ทวดกินข้าว
กินข้าวก่อนกินนม เฮ้ยข้าวมาแล้ว
เดี๋ยวค่อยเก็บ หน้าขอจ้วเลยนะ ถามให้ดิ ลูบหน้าดีดิ
มัน ไม่ ไม่พอ
หน้าขอจ้วเลยนะอาบน้ำบนบ้านอีกแล้ว นอนตะ
ไม่
นอนปูผ้าถุงวันนี้
โยน
ผ้าซักไม่ทันแล้ว หลับ เรียบร้อยเลยวันนี้ แรงไม่ค่อยมีแล้ว เอ้า กิน จะหมดแล้ว นมเย็นจะหมดแก้วแล้ว ดูดมันดูดขวดนมอะนะ เหมือนได้กินขวดนมเลยนะ
เหมือนกัน
เหมือนกัน แม่งวันเหนียวหมวงก็หมดเลย ไม่กินข้าวแต่กินเหนียวหมวงก็ใช้ได้แล้ว